สวัสดีครับ Honda HRV ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ คันนี้ อ่ะเป็นรุ่น อี แอล นะครับ อี แอล จะมีหลังคาซันสลูปอย่างนี้นะครับ อ่ะมาติดตั้งจอ Android นะฮะ ตัวนี้เป็นจอ Android ยี่ห้อ KANZEN นะครับ เป็น Android สิบสอง นะครับ ล่าสุดเลยนะครับผม ก็มี Netflix มีอะไรให้หมดเลยนะครับ อ่า ไอคอนต่างๆ ตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้หมดนะฮะ อ่ากดค้างมันก็จะเปลี่ยน เป็นไอคอนตัวอื่นได้นะฮะ อ่า เช่นเอา YouTube ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่น อ่า ดิสนีย์นี่ครับ คือทั้งหมดเนี่ยเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ อ่า แอปข้างในเนี่ยต่างๆเนี่ยฮะ ก็ใช้งานง่ายนะฮะ มีแค่แอปจำเป็นจะเป็นที่เราใช้เท่านั้นนะฮะ ไม่มีแอปที่แถมมาจาก ตัวเครื่องที่เราไม่ได้ใช้เลยเนี่ยไม่มีนะฮะ ตัวนี้เรา เอาออกมาให้หมดนะฮะ เพราะว่าเรา ทำมาเพื่อรถ คนไทยโดยเฉพาะ ครับ อ่ะมาดูส่วนต่อมานะฮะ ตัวนี้ก็อัตราค่าเฉลี่ยน้ำมันนะฮะ มันก็จะขึ้นที่หน้าจอ อย่างนี้นะครับ แสดงเป็นกราฟนะฮะ อ่ะมาดูกล้องถอยหลังนะครับ กล้องถอยหลังนี่เลี้ยวตามพวงมาลัยนะฮะ ของเดิมจะไม่เลี้ยวนะฮะ ของใหม่จะเลี้ยว อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ปรับมุมมองสามระดับได้ปกติ ครับ ตัวนี้เป็น ซี พี ยู แปด core นะครับผม หน้าจอเป็น คิว แอล อี ดี นะครับ เป็น Android สิบสอง แรงอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็น YouTube อ่านะครับ อ่า มันก็จะ เปิดเร็วฮะทันทีทันใด นี่เป็น YouTube ที่ไม่มีโฆษณานะครับ ดังเบาที่พวงมาลัยได้ปกติอ่า นาฬิกาตรงเรือนไมล์กับที่วิทยุจะเท่ากันนะฮะ จะเท่ากันนะครับ โอเคนะครับ